สวัสดีครับ หายไปหลายวัน ก็วันนี้ เอา LS ออกมาขี่ ในรอบ1สัปดาห์ ยางแบนล้อหน้าแบนซะแล้วล้อมันเล็กกันนะ200ล้อหน้า ขอบของอะไรอะขอบหน้าของไอขอบล้อของอะไรนะของ ลืมชื่อไปละ ไอเป็น speed rim อะของผม ยี่ห้ออะไรลืมละ เริ่มยางมันแบนขับไปเติมลมที่ร้านน้องมาไม่รู้ว่า ยังจะอยู่หรือว่าจะรั่วไปแล้วก็เลยนึกถึงล้อแม็ก ครับว่าจะทำสีส้มลูกสาวก็จะได้ขับไป โรงเรียนขึ้นรถโรงเรียนตอนเช้าเพราะล้อมันเล็กก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ ล้อหน้าเป็นของ NSR 150 ตากลมนะครับ ส่วนล้อหลังเป็นของ LS ครับผมแต่จานใหญ่ ก็ต้องแปลงหูนะถ้าใส่ก็ต้องแปลงหู เขาเรียกว่าไอ้แป้นยึดคาลิปเปอร์นะที่จับอยู่ที่โช้คครับ เพราะจาน NSR มันใหญ่กว่า LS เยอะก็ต้องแปลง ก็เลย มาเล็งๆอยู่ แต่จริงๆแล้ววันนี้คลิปนี้นะครับ ไม่ได้มาเน้นเรื่อง LS ครับแค่มาบ่นๆให้ฟัง รถไม่ได้ใช้มันยางแบนจริงๆอยากจะจอดโชว์น้องๆเขาแต่พอดีลูกค้า ในซอยผมไม่ค่อยเยอะก็เลยไม่ได้เอาออกจอดเท่าไหร่ ยางแบนซะแล้วจริงๆจุดประสงค์หลักอยู่ที่คันนี้ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้อยากจะมาอัปเดต ให้หลายๆคนนะครับ ได้ดูเผื่อเป็นแนวทางนะครับ ที่บอกไว้นะฮะ โครง Suzuki TS 125 เครื่องเป็น CB 125 ของ Honda นะครับ วางเครื่องใหม่จัดหูตำแหน่งเครื่องวางใหม่โช้คหน้า NSR 150 ตากลมครับ ก็ดุมหน้าดุมหลังเว็บ 110i ครับ ให้ดูครับตอนนี้มันขึ้นทรงมาแล้ว รถมันยาวครับช่วงรถยาวมากติด2เมตรได้เลยครับกว่าด้วย ช่วงโซ่ครับ ช่วงโซ่ก็ยาวครับช่วงโซ่ยาวคือผมใช้โซ่กี่ข้อมรุ่นไหนแล้วไอ้ซองโซ่หายไปไหนแล้วไม่รู้ ที่ผมบอกยาวสุดอะ ก็พอดีต้องหวะ สวิงอาร์มครับ ยางเป็น110นะครับ110ทับเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวหาดูหน้ายางก่อน ดอกสวยมากครับดอกสวยใส่แล้วดูดีมากขอบ 1.85 17 นะครับล้อหลัง ยางเป็น110 90 17 ครับ ครับดูดอกครับ ก็ผมว่ามันเป็นกึ่งๆนะกึ่งวิบากสวิงอาร์มอากิระครับ ก็ช่วงโซ่ยาวแล้วก็ระยะห่าง เครื่องกับสวิงอาร์มครับกับแกนสวิงอาร์มก็สักนิ้วกว่าๆเกือบ2นิ้วนะ สรุปแล้ว ขนาดขยับไปจนสุดข้างหน้านะครับ ใส่คาบิวหรือว่าคาร์บูเรเตอร์ LS ไม่ได้ NSR ไม่ได้ เพราะว่าต้องแปลงนะครับ พอใส่ตัวแปลงใส่อะไรแล้วมันยาวนะครับ มาชนตรงนี้ มาชนแล้วก็ตัดสินใจไปใช้ PZ 26 ของจีนนะ รหัส PZ 26 ครับ ก็สั่งอยู่ ใส่รหัส PZ 26 ครับ ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ไว้เป็นแนวทางครับ เผื่อวันหนึ่ง หรือว่ามีเพื่อนๆคนไหน สนใจมีอยากได้อยากทำก็แนะนำให้ดูคลิปนี้ครับ ผลเป็นอย่างไรยังไม่ทราบนะครับ ว่า เมื่อขับขี่แล้วเป็นอย่างไรยังไม่ทราบ นะครับ ต้องรอดูนะครับ ต้องดูเนี่ยที่เป็นห่วงอยู่ก็คือช่วงยุบของโช้คหลังเนี่ยว่าจะทำงานดีไหม นะครับ แล้วก็ช่วงโซ่ยาวอย่างนี้จะมีปัญหาอะไรไหม แต่ว่าโซ่นี้ผมก็จะใช้ประคองโซ่นะครับ จะสั่งแล้วแหละ ประคองโซ่ตัวหนึ่งแล้วก็ ตัวดันโซ่นะครับ ตัวดันโซ่ นี่ก็ยกขึ้นนะครับ นี่รูเดิมนะครับ รูสวิงอาร์มเดิมก็ยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาให้พยายามให้เสมอกับแกนสเตอร์หน้านะครับ ส่วนล้อหน้าเป็น 18 นะครับ ล้อหน้าขอบ 18 1.5 ไอ้ 1.8 1.8 58 นะ ล้อหลังก็ 1.8 57 ครับ วงล้อนะครับ ความกว้างวงล้อก็ใส่ดูแล้วก็สวยครับ จานดิสก็เป็นของเว็บ นะครับ ต้องแปลงขาจับคาลิปเปอร์นะครับ ก็รวมๆดูดีครับ แต่ว่า <laughs> สำหรับผมนี่ช่วงรถมันยาว แต่ เห็นหลายๆคนเขาก็ต่อสวิงอาร์มหลังออกไปนะครับ กันไม่ให้รถยกล้อหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า มันยาวนะครับ ช่วงรถยาวหน่อย แต่ว่าจะให้ผมตัดสวิงอาร์มผมก็ไม่แล้วครับผมว่าเนี่ย นะทรงมันได้ เดี๋ยวค่อยมาจัด กับชุดสีว่าจะวางตรงไหนยังไงนะครับ ดูโซ่ครับ แนวโซ่ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ ตรงเลยครับ สวิงอาร์มอากิล่าก็จะมีการสึกนะครับ มีการสึกมีหางปลานี่ต้องต่อนะครับ ต้องต่อ เดี๋ยวยังไงค่อยมาเล่ารายละเอียดให้ฟังอีกที ครับผม ตอนนี้ก็รออะไหล่เครื่องนะฮะอะไหล่เครื่องก็คือคอยหัวเทียนนะครับ หรือว่าคอยใต้ถัง ใช้ของ KR 150 ครับ แล้วก็ คาร์บูเรเตอร์นะครับ ยังไม่มาคอยหัวเทียนน่าจะวันสองวันนี้มา แล้วก็คาร์บูเรเตอร์น่าจะหลายวันเพราะมาจากจีน นะสั่งของนอก เดี๋ยวแต่ไฟเครื่องมาแล้วไฟเครื่องมีแล้ว รอชุดนู้นมาแล้วก็มาลองสตาร์ทใส่คาบิวใส่อะไรเข้าไปแล้วก็สตาร์ทดู นะครับสตาร์ทดูถ้า ดูว่าเครื่องติดไม่ติดนะครับแล้วค่อยหน้าที่ผมค่อยไปที่ ชุดสีต่อไปนะครับแล้วค่อยเมื่อประกอบชุดสีอะไรเสร็จค่อยยกเครื่องไปให้พี่แดงผมก็จะทำสีโครงนะครับ ดูครับ ให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างไว้เป็นแนวทางเผื่อใครอยากจะทำนะครับก็ มีข้อ แนะนำตรงไหนก็บอกนะครับพูดได้เพราะนี่ก็ ไม่ได้ทำแบบเป็นอาชีพนะครับ ไม่ได้ทำเป็นอาชีพก็จับพระจับผูส่วนมากจะทำของตัวเองครับ ทำของตัวเอง ทีนี้เพื่อนเห็นเขาก็เลย เอามาให้ทำ นะทำให้ก็ทำไปปรึกษากับเจ้าของรถเจ้าของเงินไปฮะว่าจะเอาไม้ยางไซส์นี้แบบนี้ยังไงแบบไหนเขาก็ต้องคุยกันครับคุยกันเพื่อความพึงพอใจของเจ้าของรถคนขับก็จะได้มีความสุข ก็เขาตกลงเขาเห็นด้วยแล้วก็ทำตรงไหนที่เขาไม่เห็นด้วยก็ หาทางแก้ร่วมกันครับแต่สรุปแล้ว ถึงตรงนี้แล้วเจ้าของรถ พอใจครับ มีความสุขแฮปปี้แล้วก็รอกระบวนการต่อไปนะครับ เจ้าของรถก็ให้เจ้าของรถก็พร้อมทุกอย่าง แต่ผมว่าไม่พร้อมตรงที่อะไรยังไม่มา ส่วนปัจจัยนั้นเจ้าของรถยินดีจะควักตลอดผมว่าเดี๋ยวก่อน ให้ของมาครบตามจำนวน นะครับแล้วค่อยขยับไปเรื่อยๆโอเคขอบคุณ ที่รับชมครับสงสัยตรงไหนยังไงหรือมีข้อติชมแนะนำยังไงก็ยินดีนะครับยินดี รับฟังรับ ฟังรับ ทราบ แล้วก็ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ สำหรับหลายๆท่านนะครับ โอเคสวัสดีครับ